เอาไปลูกไปลูกถอยไปถอยถอยถอย ถอยกันกล้วยมากันกล้วย อืมเอาถอยถอยถอยลูกถอยถอย ถอยถอย อุ้ย อุ้ย <laughs> ยอม คุณย่า ลูกดาวมาแล้วลูกดาวมาดูแม่ทำอะไรเนี่ยอ่ะไปลูกไป อุ้ยเอากิ่งไม้มา มาแล้วมาแล้ว โอ้ ไม่เอาไม่เลียลูกอย่าพึ่งนะเดี๋ยวนะ มายอมมายอมกันมายอมมายอมครับโอ้เลียปากแผลบๆ แมวแมว แมวก่อนแมวก่อน โอ้คิดถึงร้อยล้านจัง อ่าอ่าหนูก็อยากกินยายฟางก็อยากกินเดอะมูนเดอะมูนเดอะมูนมาด้วยเดอะมูนมาแล้วเดอะมูนมาแล้วเอ เออเดอะมูนมาแล้วอืม หอยชมพู ตัวก็ดำจะลงไปในกระมังถ่านทำไมอีกลูกโอ้ยมาแล้วมายมมายมอย่าเข้าไปเดี๋ยวหนวดไหม้ลูก ใบตองสนุกกับใบตองอีกแล้วใบตองแม่ขาดหมดแล้วยายชบาแก้ว ไม่เคยเห็นใบตองเหรอลูกฮะเดี๋ยวจะให้กินข้าวกับใบตองวันเนี้ย โอ้ยคุณย่าอยากกินคุณย่าอยากกิน คุณย่าร้อยล้านไปแล้วลูก แง่ <laughs> ร้อยล้านหนีเราไปแล้ว โอ้อ่ะอ่ะมาจับมือโอ้เดี๋ยวให้กินนะลูก เกิดความวุ่นวายโกลาหลขึ้นแล้วนะครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือมีคนขโมยปลาแม่จะพัดเตาพัดเตาไม่ได้ว่าอะไร พัดเตา กันกล้วยมากันกล้วยมา เร็ว โอ้โหน้ำเงินน้ำเงินสนใจไหม น้ำเงินสนใจไหมลูกสนใจไหมคะ สนใจ ร้อยล้านจากเราไปแล้วนะลูก ร้อยล้านคู่หูหนูอะ คุณพระช่วย ไปกินข้าวแก้ว ชบาแก้ว ชบาไม่สนใจอะไรแม่เลย ชบาหันหน้ามาหน่อยสิไม่สนแล้วมีของเล่นละ อ๋อเจ้าโอ้ไม่เห็นหน้าอ๋อเจ้าเลย ลูกดาวลูกดาว ลูกดาวส่งเสียงหน่อยเออสั่งได้ส่งเสียงหน่อย แง้วเร็วๆพ่อกับแม่ไปไหนอะ พ่อกับแม่ลูกดาวไปไหน มีคนชอบถังถ่าน โอเคเอาไปตองว่ะปิ้งบนใบตองดีไหม อึบอึบอึบได้เรื่องไหมเนี่ย ปิ้งบนใบตองได้ไหมเฮ้ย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  อึบสามสี่ตัวเล็กๆสองสี่ตัว ไหนจะได้กินเนี่ยหืม หืม หืม หมดแล้ว แก้มยอม หอมไหมหอมปลาไหม ปูตีนไม่สนใจปลาเหรอ เอ้ยกัดข้างนี้เขา ไปไปเดี๋ยวนะแม่ ไปไงว่าไงสนใจไหม โอ้ฝั่งนี้คอยนะ เอาไหมคะสนใจไหมคะ คอยนะ มันยังไม่สุกลูก เดี๋ยวชบา เดี๋ยวเดี๋ยวชบาแก้ว ไม่สนใจ มะขามหวานเดี๋ยวเดี๋ยวลูกไฟแรงอยู่ ยังยัง ไฟแรงไป กินไหมลูก เดี๋ยวน้องฟางอยากกินไหมครับไม่พรุ่งนี้ค่ะหอมเลย เดี๋ยวบัดดี้ บัดดี้ อืม ไปเลย ไปไหนหมดอะแม่แม่ เดี๋ยวสกายมาคอยเลยสกายมาคอยเหรอ กินไหมเงี้ยวเงี้ยว คอยมาเป็นแถวเลย บัวพลอย บัวลอยไปไหนเนี่ยแม่ไม่เห็นบัวลอย อยู่ไหมอยากกินไหม คริสต์มาสอ่า ฝั่งโน้นด้วย อ่าคอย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 นะลูกนะโตโน่หอมไหมโตโน่หอมไหมลูกหอมไหมหอมไหมเดี๋ยวไปให้กินลู เดี๋ยวแม่ให้กินเหมือนกัน ปลาดุกกินปลาไหมปลาดุกดุก ดุก ไปเลยไปเลย อ่ะเร็วเร็วบัวลอยมา บัวลอยจะกินเดี๋ยวแม่แกะแล้วแม่แกะแล้วอย่าเพิ่งขโมย บัวลอยมาอ่ะบัวลอยมาแล้ว อยากกินอ่ะแม่ให้ปิ้นกินก่อนปิ้นปิ้นเอาไหมปิ้นเอาไหมลูก อ่า มามา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนลูก ทีละคน มามา อ่ะ อ่ะเดี๋ยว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 ลูกโอ้โหคอยกันเป็นแถวไอ้ด้าอะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยอืม <laughs> คอยค่าอะไรสกายสกายข้างหลัง สกายสกายครับ มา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 เร็วเร็วอ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะกินกับใบตองอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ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  อ่ะกินอย่างนี้เลยอ่ะ อ้าวอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะดูซิเอาใครมากินอ่ะอ่ะกิน อันนี้มันไม่ค่อยหิวอ่ะ ลูกดาวมา กินแบบนี้เลยกินกับใบตองอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะกินเลยอ่ะกินเลย กินเลยลูกอ่ะ มะยมอยู่ตรงนั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยแม่ขอโทษอ่ะอ่ะอ่ะมะยมกินกับใบตองมา กินเหมือนเพื่อนอ่ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะ กินกับใบตองอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะกินกับใบตองเลยลูกอ่ะ อ่ะทุกคนกินทุกคนกินได้ กินเลยอ่ะงงอยู่ อ่ะงงงงกินนะลูกกิน เมียวเมียวเมียวกิน ไอ้ลุงอยากกินเหรอคะเดี๋ยวแม่ตักให้ อ่ะกินกินอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะทำเงินค่ะลูกทีละคนทีละคนนะ อ่ะสกายกินเงินเงินนะอ่ะไข่หวานไข่หวานค่ะไข่หวานกินนะ ชบาอะไรชบาชบามาหาแม่ชบาเอาถ้วยหนึ่งอ่ะชบาอย่าแย่งพี่ชบา อ่ะไข่หวานมา มาขำหวานมาขำหวาน อ่ะมากินมากิน อ่ะมาขำหวานมาอ่ะเร็วอ่ะอ่ะมา อ่ะกินชบาหนูกินชบาหนูกิน ไปกินข้าวกับแม่แล้วร้อยล้านกินข้าวนะลูก อ่ะปาร์ตี้กินแล้วค่ะ โอ้ยคุณแนนคะ มีตัวเรื่องเยอะ อ่ะเองก่อน คนเดียว หนูกินได้ยังอ่ะหนูไม่มากินตรงนี้แหละแม่ไปลุงมาเดี๋ยวแม่ไปให้หนูอยู่ตรงนู้นนะ โอเคเดี๋ยวแม่ไปให้ค่ะ โอ้ อ่ะอ่ะหนูไม่กินหนูไม่กิน อ่ะหนูไม่กินนะ อ่ะใส่ลูกอ่ะ ฮึบฮึบอ่ะใส่ลูก เทสเน นเพชรนินอย่าแย่งใส่ลุง ใส่ลุงไปใส่ลุงดิอ่ะ กินคนเดียวกินคนเดียวลูก กินเลยลูก กินเลยครับ กินเลย กินเลยกินกินกินไม่เอาไม่สนใจเหรอ ไม่สนเหรออ่ะเดี๋ยวโตโร่โตโร่ครับโตโร่โตโร่โตโร่เอาไหม กินไหมอ่ะโตโร่กิน อ่ะกินแย่งอีก ครับกินสิครับกินสิ ไอ้โตโร่ กินต่อกินต่อกินต่อ อร่อยไหม อร่อยไหมเอาไป ยังไง กิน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  กินดิลูกแบ่งกัน กินนี่ชอบกินนี่ ชอบกินไหมลูก อ่ะ แล้วนั่นน่ะอะไรล่ะนะคะ แม่สายแก้วลูกดาว ไม่กินหรอกข้าว ไม่สนใจกินดิ ชอบกินนะลูกนะ ไม่ให้กินชามไม่ได้ มะละกอ มะละกอ คุณสกายช้อน อืดไปทำไม ใหญ่เลยชบา ชบาไม่ยอมกินข้าว คุณ ไหนไหนแม่เอาข้าวไหน ไหนข้าวที่ไหนเอาข้าวอีกแล้ว เอ้ยเอาไหม โอเคอ่ะมาลูกอ่ะอ่ะกินข้าวลูกอ่ะแอบแอบกินอ่ะแอบแอบอ่ะกินให้แม่ดูดิ โชว์หน่อย อืมงำงำงำอร่อยมากค่ะปลาย่างอร่อยมากค่ะ กินให้หมดเลย เดี๋ยวมันก็หกไหมล่ะ กินโอ้ยยายฟ้ายายฟ้ากินอย่างเดียวยายฟ้าทำตัวหมูสามชั้นไปไหนเดี๋ยวแม่